อยากกินเกี๊ยวปลาทอดของดีท่าฉลอมอ่ะ เจ้าต้นตำรับก็หากินยากชะมัด แต่ถ้ามาที่นี่ได้กินง่ายๆแน่นอน การเดินทางก็ไม่ธรรมดา จอดรถที่ลานวัดช่องลมแล้วนั่งตุกๆของที่ร้านได้ฟรีๆ รับลมปะทะหน้าซะหน่อย ชิลสุดๆ แค่ไม่กี่อึดใจก็ถึงแล้วค่ะ ร้านเจ๊ไพรริมเขื่อนท่าฉลอม อยู่หัวสะพานเลย ขายอาหารทะเลบรรยากาศบ้านๆ แต่รสชาติไม่ธรรมดา อย่าเพิ่งสั่งวู่วามกันนะคะ เพราะเสิร์ฟจานใหญ่ใช้ได้เลย แน่นอนว่าจานนี้ต้องจัดเกี๊ยวปลาทอด ใช้เกี๊ยวปลาของตี๋ไห่ฮงเจ้าต้นตำรับด้วย ซึ่งปกติหากินไม่ง่ายเลยแหละ ทอดมาร้อนๆกรอบนอกแต่เนื้อนุ่มหนึบ จิ้มน้ำจิ้มเปรี้ยวหวานนะเพลินสุดๆ สมใจอยากแล้วไปกันต่อเหอะ หมึกไข่นึ่งมะนาวหม้อนี้ประทับใจค่ะ เพราะหมึกไข่มาแบบไข่แน่นไข่เต็ม ไม่มีเละไม่มีไหล น้ำนึ่งมะนาวเปรี้ยวแซ่บสดชื่น ตามมาติดๆด้วยกุ้งผัดพริกขี้หนู กุ้งเด้งดีๆ ผัดมาแบบเน้นซีอิ๊วน้ำมันหอย ราดน้ำจิ้มซีฟู้ดอีกหน่อยครบรสเลย ผัดฉ่าเนื้อปลาเก๋า ปลาเนื้อแน่นหนังหนึบ เครื่องถึงเอาน้ำผัดฉ่าคลุกข้าวนะ คือดีมาก ถ้าอยากกินอาหารทะเลแบบไม่ต้องหรูแต่สดคุ้ม และมีเกี๊ยวปลาทอดด้วย มาร้านนี้เลย แนะนำจองโต๊ะล่วงหน้านะคะ เพราะคนเยอะตลอดตลอด ร้านเจ๊ไพรริมเขื่อนท่าฉลอม เปิดทุกวัน 9 โมงครึ่งถึง 2 ทุ่มค่ะ